ตัว Strawberry Cheese ถือว่ากลิ่นออกมาแบบชัดเจนมากของความสตรอเบอรี่ไม่มีความเลี่ยนเลย คือตอนแรกอะในใจน้องแคทคิดว่าอุ้ยมันน่าออกเลี่ยนแน่ๆเลย เพราะมีความชีสเข้ามานะคะ แต่สรุปแล้วเนี่ยคือ Strawberry Cheese เนี่ยกลิ่นดีที่สุดเลย แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็น
คำเตือน ช่องนี้เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าในการรับชม หากผิดพลาดประการใดทางแคทขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอของแคทด้วยนะคะเมียว
สวัสดีค่ะ พบกับน้องแคทอีกแล้วนะคะในช่อง Cat Vape ค่ะ วันนี้น้องแคทนะคะก็จะมีเจ้าตัว pod ใช้แล้วทิ้งค่ะ ของแบรนด์ Sp2s นะคะ หรือว่า Uzi นะคะ หรือว่า Uzi นั่นเองนะคะ ที่หลายๆคนนะคะ เคยใช้หรือว่าเคยเห็นแล้วนั่นเองนะ แต่ว่าสำหรับน้องแคทนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากเลย เพราะว่าว่าจะเป็นนะคะเจ้าตัว ห้าพัน พับนะคะ ที่รู้สึกว่ามันทำออกมาแบบไม่เหมือนใครเลย ไม่เหมือนใครยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้นะคะน้องแคทก็ได้มาทั้งหมด สี่ กลิ่นนั่นเอง ซึ่ง สี่ กลิ่นนี้นะคะก็จะมีกลิ่นของเจ้าตัว Watermelon หนึ่ง แล้ว Pineapple สอง แล้วก็ตัวที่ สาม นะคะเป็น Honeydrew ส่วนตัวสุดท้ายค่ะเป็น Strawberry Cheese นั่นเอง เดี๋ยววันนี้น้องแคทจะมาลองให้หมดเลยนะคะว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยมีรสชาติหรือว่ามี feel เป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาบอกกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะคะ นั่นคือ Watermelon นั่นเอง Sp2s ตัวหรือว่าตัว Uzi นะคะ ก็หน้ากล่องนะคะก็จะมีบอกนะว่าเป็น nic ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็บอก ห้าพัน พับนั่นเอง ด้านข้างก็จะสกรีนคำว่า Sp2s นะคะ หรือว่ายี่ห้อของเขาค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมี ingredient ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วี จี พี จี เป็น nicotine salt อะไรก็ว่ากันไป ใครอยากอ่านก็ลองอ่านกันได้เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยละกันเนาะ แล้วก็มาบอกกันละกันเนาะว่าด้านในตัวเครื่องเนี่ยจะมี character ที่แตกต่างกันรวมถึงกลิ่นที่แตกต่างกันด้วย เราไปดูกันค่ะ
A few moments later.
พูดถึงซองกันก่อนเลยนะคะ แกะออกมาเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะแกะออกมาเลยให้ดูตัวเครื่องกันก่อนเลยซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าตัวเครื่องของแต่ละกลิ่นเนี่ยก็จะมี character ที่แตกต่างกันเลย ตัวนี้นะคะนั่นก็คือเจ้ากลิ่นของ Watermelon Lemon นั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อ่ามีความพิเศษตรงที่ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมี texture ที่แตกต่างจากเครื่องอื่นนะคะ ปกติเราจับเครื่องอื่นเนี่ยจะมีความลื่นถูกไหม ความแบบมันๆ แต่ตัวเนี้ยจะมีความสากนิดๆ แล้วก็มีการแบบว่าสกรีนหรือว่าลายกราฟิกที่แบบสวยมาก ดูสิ เห็นไหม สำหรับคนที่ชอบแบบความดุดันนะคะ ชอบแบบลายกราฟิกนั่นเอง นี่ และก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ รู้มาว่าเขามีรูรับลมที่แบบสามารถปรับได้ด้วย แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้อีกเช่นกัน นี่ ดีตรงนี้นั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับบางคนที่แบบว่าอยากได้ feel ที่แบบว่าไม่เหมือนเดิมนะคะ บางคนชอบแน่น บางคนชอบแบบว่า feel แบบสบายๆนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยละกันนะว่าเจ้าตัว Watermelon Lemon เนี่ยเป็นยังไง มาลองกันเลยค่ะ โอ้ แน่นมากตัวนี้ แล้วก็หอมมาก มีความแบบ มีความเลมอนแบบปลายๆนะคะ แล้วก็มีความกลิ่นหอมของแตงโมแบบว่าหอมมาก ส่วนการปรับรูลมเนี่ยก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้แบบเบานิดๆก็สามารถปรับมาที่ปุ่มลดได้เลยนะคะ มันจะมีลบแล้วก็บวกนั่นเอง ใครที่อยากได้เบาก็มาปุ่มที่ลบนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าลบเรา กลิ่นหรือ feel มันจะเป็นแบบไหนนะคะ พอเราปรับมาเนี่ยที่ลบนะคะ ก็จะเป็นแบบเบาๆนะคะ ไม่ได้แน่นมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นของถ้าสมมติปรับไปบวกเนี่ยจะแน่นกว่านั่นเองอ่ะเรามาลองตัวต่อไปกันเลยดีกว่า นั่นคือเจ้าตัวกลิ่นของ Pineapple นั่นเองนะคะ Pineapple เนี่ยก็จะเป็นสกินลายนี้ นี่เห็นไหม ลายของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะ จะไม่เหมือนกันเลยสักลายเดียว หรือว่า character เดียวนะคะ มาเรามาลองกันว่า Pineapple เป็นแบบไหน โอ้ Pineapple คือชัดมาก หอมมาก อร่อย ดี ถือว่าตัวนี้ทำออกมาทั้ง texture ทั้งกลิ่นเนี่ย ถือว่าชัดมากๆเลย ต่อมานะคะ เจ้าตัวของ Honeydew หรือว่า ตัวของเมลอนเองนะคะ อ่ะ ให้ดูก่อนว่า character เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นสีเขียวแบบนี้เลย อ่ะ เรามาลองกันนะคะว่า Honeydew จะเป็นแบบไหน ขออนุญาตลองปรับรูลมเป็น ลบดูนะคะว่ากลิ่นจะชัดไหม ปรับรูลมเป็นลบแล้วนะคะ ลองดูกัน อันนี้ดิวนี่ก็คือก็โอเคนะ ถ้าพอปรับรูลมแล้ว แต่ก็พูดเหมือนเดิมเลยว่าน้องแคทชอบแบบว่าความแน่นมากกว่านั่นเอง แล้วก็มาตัวสุดท้ายของเรานั่นคือ Strawberry Cheese นั่นเองค่ะ Strawberry Cheese นะคะ ก็จะเป็น character ตัวนี้ นี่ มาลองกันนะคะ อืม Strawberry Cheese หอมอร่อย ไม่ได้มีกลิ่นแบบความแบบชีสแบบเลี่ยนๆมากนะคะ ก็ถือว่า แต่ละตัวของ Sp2s หรือว่า Uzi เนี่ยทำออกมาโอเคเลยกลิ่นชัดทุกตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสรุปกันว่าน้องแคทชอบตัวไหนกันบ้างนะคะ ไปค่ะ น้องแคทนะคะให้ที่หนึ่งเลยนั่นก็คือตัว Strawberry Cheese ถือว่ากลิ่นออกมาแบบชัดเจนมากของความ Strawberry ไม่มีความเลี่ยนเลย คือตอนแรกอะในใจน้องแคทคิดว่าอุ้ยมันน่าออกเลี่ยนแน่ๆเลย เพราะมีความชีสเข้ามานะคะ แต่สรุปแล้วเนี่ยคือ Strawberry Cheese เนี่ยกลิ่นดีที่สุดเลย แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็น Watermelon Lemon นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย ตัว Pineapple นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็น Honeydrew นั่นเอง ถือว่า Sp2s ทำออกมาเนี่ยได้แบบแปลกไม่เหมือนใคร เพราะมีการปรับรูลมและที่สำคัญนะคะ texture ของเขาก็คือตัวเครื่อง ซึ่งตัวเครื่องปกติแล้วเนี่ยเราอ่ะจะมีความแบบจับแบบมันเป็นมันๆเนาะก็คือเป็นพลาสติก แต่ว่าพอเป็นของเจ้าตัว Sp2s ที่ทำออกมาที่มีความสากนิดนึงเนี่ยพอจับแล้วรู้สึกว่าแน่นกว่าเดิม จับแล้วมันอยู่มือนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาทำรูรับลมแบบปรับได้ด้วย ก็ถือว่าทำออกมาได้แบบว่า perfect มากๆเลย ใครที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็อยากได้แบบ character ที่ไม่เหมือนใครรวมถึงแบบมีความกลิ่นที่แตกต่างเนี่ย ก็ลองเจ้าตัว Sp2s หรือว่า Uzi กันได้เลยนะจ๊ะ ไปหาซื้อกันได้เลยงั้นวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยละกันนะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วย โอเค ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย